เปิดตัวแล้วออกสื่อได้ จั๊กจั่นควงว่าที่เจ้าบ่าวสวีทหวานเที่ยวหัวหิน เตรียมเป็นว่าที่เจ้าสาวเจ้าบ่าวป้ายแดงแล้วล่ะค่ะสำหรับนักแสดงสาวจั๊กจั่นอคัมย์สิริสุวรรณสุข ซึ่งเมื่อไม่นานมานี้นะคะก็มีข่าวดีถูกแฟนหนุ่มนอกวงการเควัฒนาเจริญศักดิ์วัฒนาค่ะนักธุรกิจหนุ่มทายาทรุ่นที่2สุพรีมทีมเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานนะคะหลังจากที่ทั้งคู่นั้นคบกันมาอย่างยาวนานถึง2ปีค่ะโดยล่าสุดในอินสตาแกรมของจั๊กจั่นก็ได้เคลื่อนไหวอัปเดตชีวิตความรักนะคะโดยโพสต์ของเธอนี้ได้แพ็คกระเป๋าไปเที่ยวพักผ่อนที่ทะเลหัวหินค่ะกับว่าที่สามีของเธอนั่นเองจะหวานหยดย้อยมดตอมแค่ไหนนะคะเราก็มีภาพมาให้คนโสดนั้นอิจฉาตาร้อนเผากันค่ะ เรียกได้ว่างานนี้นะคะเดินหน้าหวานหยดย้อยกันมากๆเลยล่ะค่ะสำหรับทั้งคู่ทางเราก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วยนะคะและถ้ามีความคืบหน้าอย่างไรทางเราก็จะรีบนำมาอัปเดตให้เพื่อนๆนั้นได้คอยติดตามกันทันทีเลยล่ะค่ะและถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะมีคำแนะนำหรือว่าความคิดเห็นอะไรล่ะก็สามารถคอมเมนต์บอกเราไว้ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยค่ะ